ใจ แมวก็จับหนูจิกหนูไป หนูตัวโตดึงแมวไปได้ แมวเหนื่อยแล้วมันก็วางหนู แต่เราจะไปโทษแมวว่าแมวทำไมรู้จักหนูไม่ได้อย่าไปโทษอย่างนั้น แต่เราให้อาหารแมวมากๆเมื่อแมวไม่ได้กินอาหารมากๆมันก็โตเร็วอ้วนเร็ว เมื่อหนูตัวเร็วหนูตัวโตอ้วนมาขนาดไหนแมวมันก็ไม่กลัว พอดีหนูออกมาแมวมันก็คุบอย่างแรงหนูก็บิดตัวไม่ได้ อันควรรู้สึกตัวก็เช่นเดียวกันเราหัดความรู้สึกตัวให้มาก ความรู้สึกตัวตื่นตัวความรู้สึกใจตื่นใจ อย่าลืมตัว คนโบราณอย่าลืมเนื้อลืมตัว อันนี้ก็เหมือนกันอย่าไปลืมตัวถ้าหลงตนลืมตัวหลงกายลืมใจแล้ว มันเป็นอุปสรรค มันเป็นอุปสรรคเรื่องนี้ทุกคนทำได้ไม่ว่าจะถือศาสนาไหน จะเป็นคนไทยคนจีนคนฝรั่งเศสคนอังกฤษ คนอเมริกาคนเยอรมัน คนเขมรคนยวนคนลาวคนชาติใดก็ตามถือศาสนาไหนก็ตามลัทธิใดก็ตาม ทำแล้วจะได้ประโยชน์อะไรทำแล้วเพื่อจะมาแก้ปัญหา ตัวเอง ให้รู้จักผีคืออะไรอยู่ที่ไหน ให้รู้จักเทวดาเคารพอยู่ที่ไหน คืออะไรเราเขาแล้วเราได้อะไรเราจะได้รู้เป็นยังไง ต่อไปเราก็จะได้ปราบหรือ สำเร็จ สิ่งที่เป็นวัตถุทุกอย่าง เป็นปรมัตถ์ทุกอย่างเป็นอาการเป็นทุกอย่าง คือโทสะ โมหะ โลภะ ก็จะจางคายไป เมื่อโทสะโมหะโลภะจางคายไปได้เพราะอะไรก็เพราะปัญญารู้แจ้งเป็นจริงตามความเป็นจริง ตามกฎของธรรมชาติ ทำให้เกิดปัญญา ทำให้เกิดปัญญาไม่ใช่ทำให้มันสงบ แต่ความสงบนั้นเป็นผลพลอยได้ มันสงบจากโทสะสงบจากโมหะสงบจากโลภะ สงบจากกิเลสสงบจากตัณหาสงบจากอุปาทาน เพราะทำถูกวิธี อันนี้เราเป็นการบำเพ็ญทางจิตทางใจ ดังนั้นจึงเริ่มจากกิเลสอย่างหยาบ กิเลสอย่างหยาบก็ได้แก่โทสะ โมหะโลภะ นี่เอง เมื่อปัญญาเกิดขึ้น แล้วก็เห็นแจ้งรู้จริงตามความเป็นจริง ถึงจริงตามบท ที่เราจะรับศีล ห้า ศีลแปด ศีล10ศีล227ศีล311ตัวก็ตาม อันนั้นเป็นสังคมเท่านั้นยังจัดเป็นศีล ในทางพระพุทธศาสนาไม่ได้ จึงว่าการเผยแพร่และการประกาศธรรมะต้องเผยแพร่ของจริง ประกาศของจริงรับรองว่า พระพุทธเจ้าสอนเรื่องนี้และกระทำเรื่องนี้สิ่งนี้มันต้องเป็นอย่างนี้ มันต้องกล้าอย่างนั้นจึงเอาออกมาเผยแพร่เอาออกมาประกาศ เผยแพร่วิธีทำ ประกาศวิธีทำเผยแพร่ผลของการได้รับ ประกาศ ผลของการได้รับมันเกิดขึ้นมา ดังนั้นพุทธศาสนาสอนจึงมีเหตุมีผล เมื่อศีลปรากฏขึ้นมาก็เห็นศีลศีล ก็แปลปกติ เมื่อมีปกติแล้วอะไรมากระทบก็รู้ทันทีเห็นทันทีเข้าใจทันทีแก้ไขปัญหาเรื่องนั้นได้ทันที นี่เรียกว่าศีลเป็นเครื่องกำจัดกิเลสอย่างหยาบ สมาธิเป็นเครื่องกำจัดกิเลสอย่างกลาง สมาธิไม่ใช่เป็นนั่ง สงบ ให้มันสงบอย่างสงบอันนั้นก็ดีแต่ว่า มันไม่ใช่เป็นสงบแบบพระพุทธเจ้าสอน มันเป็นเรื่องสงบ มีผู้พูดผู้สอนกันมาก่อนหน้าพระพุทธเจ้าก็มีการสอนเรื่องความสงบ แต่ว่าความสงบความสงบนี่มันพูดติดปากกันมานานหลายร้อยปี แม้ถึงจะมีพระพุทธเจ้าก็พูดเรื่องสงบ ไม่มีพระพุทธเจ้าก็พูดกับเรื่องความสงบความสงบนั้นมันจะมีสองอย่าง สงบแบบไม่รู้อย่างหนึ่ง ถ้าเราไม่เห็นเราก็ไม่สะดุ้ง ไม่สะดุ้งไม่ตกใจไม่หวาดผวา เมื่อเราเห็นเราก็สะดุ้งเราก็ตกใจเราก็หวาดผวาไปให้พ้นมันจึงสงบได้เมื่อไปไม่พ้นก็สงบไม่ได้ เสมือนว่าเราอยู่ในป่าลึกแล้วก็มีเสือ เราจะทำยังไงจึงจะปลอดภัย เราต้องทำให้มันปลอดภัย ถ้าเราไม่มีวิธีทำปลอดภัยเสือก็จะมากัดเรา มากินเรา หรือเราก็ต้องหนีไปให้พ้น อย่างนี้จึงเป็นความสงบ ถ้าเราอยู่ตรงลึก เราไปไม่พ้นแล้วก็นอนและทำมาหากินอยู่ที่ตรงลึกๆนะไม่มีเครื่องกันก็สงบไม่ได้ มันเป็นอย่างนั้น ดังนั้นคำว่าสงบ ในคำสอนของพระพุทธเจ้าคือสงบเพราะการเห็นแจ้งไปให้พ้น ไปให้พ้นจากโทสะไปให้พ้นจากโมหะ ไปให้พ้นจากโลภะ ไปให้พ้นจากกิเลสไปให้พ้นจากตัณหาไปให้พ้นจากอุปาทานไปให้พ้นจากกรรมเหล่านี้ นั่นจึงว่าเป็นสมาธิที่ความตั้งใจ ตั้งใจไปให้พ้นถ้าไปไม่พ้น เขาเรียกว่าโลกียธรรม ไปไม่พ้นเขาเรียกโลกียธรรมเป็นโลกีวิสัยของคนผู้ที่ยังไม่รู้ คนใดไปพ้นเขาเรียกโลกุตตรธรรม คนใดไปพ้นเขาเรียกโลกุตตรธรรมเขาเรียกนิพพาน จึงไม่มีอันตรายไม่เป็นพิษไม่เป็นภัยแต่คนสมัยนี้ ถ้าคนใดเข้าวัด ไปศึกษาธรรมะหาว่าคนนั้น คือพระอะไร เป็นคนอกหักเป็นคนไม่มีแนวความคิด เป็นคนไม่สมหวังก็เลยเข้าวัดคิดไปอย่างนั้นก็จริง แต่มันจริงโดยที่ไม่ใช้เหตุผล ถ้าเราใช้เหตุผลจริงๆแล้วพระพุทธเจ้า เป็นลูกมหากษัตริย์ มีเรือนอยู่3ฤดู ฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูฝน แล้วก็มีบริวารคนใช้เยอะแยะไม่อึด แต่พระองค์ก็ยังเป็นทุกข์ พระองค์ออกไปศึกษาและปฏิบัติ ให้รู้ให้เห็นให้เข้าใจสุขอื่นนอกจากความสงบไม่มี สุขอื่นนอกจากความสงบไม่มีคนจะเรื่องทุกข์อะไรเพราะปัญญาเนี่ยท่านสอนเอาไว้ ไม่ใช่ปัญญาอื่นใดคือปัญญาหาทางวิธีแก้ หาทางวิธีแก้แก้ความผิดให้มันถูก คนกำลังทำผิดต้องพูดให้ฟัง ให้เขากลับเข้ามาทำถูกต้อง ดังนั้นการพูดการสอนจึงมีหลายครูหลายอาจารย์ ถ้าใครชอบธรรมะของพระพุทธเจ้าต้องปฏิบัติอย่างที่พระพุทธเจ้าสอน ในประเทศอินเดียมีหลายลัทธิมีหลายอาจารย์ สอนไม่เหมือนกัน แต่ใจความนั้น บางลัทธิก็อาศัยพระผู้เป็นเจ้า ก็เลยไม่เฮ็ดไม่ทำ พระพุทธเจ้าจะมาบันดลบันดาลให้ทั้งหมดเลย อันนั้นก็จริงถูกต้องแต่พระพุทธเจ้าสอนว่า ต้องมีเหตุผลทำดีผลออกมาได้รับ ทำไม่ดีผลชั่วออกมาได้รับได้รับผลกรรมที่การกระทำของตนเองเมื่อสอนเหตุผล ไม่ใช่จะไปคอยรอเอา พระผู้เป็นเจ้ามาบันดลบันดาลพุทธศาสนาสอน แต่ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลามนั้น หรือศาสนามหามัดนั้น ให้มีผู้บันดลบันดาลพระผู้เป็นเจ้ามาบันดาลให้ทำตามแบบพระผู้เป็นเจ้าแล้วก็จะได้ไปอยู่กับพระผู้เป็นเจ้าไว้ อันนี้ก็คล้ายคือกันถ้าเรามีปัญญา อันนี้ก็เช่นเดียวกันทำเหมือนกับพระพุทธเจ้า แล้วก็ได้ไปอยู่กับพระพุทธเจ้าก็ได้หรือได้ไปนิพพานเหมือนกันกับพระพุทธเจ้าก็ได้ แต่ทำให้เหมือนกันกับพระพุทธเจ้า ดังนั้นสมาธิจึงเป็นเครื่องกำจัดกิเลสอย่างกลางกิเลสอย่างกลางก็คือ เราชอบ เราพอใจเมื่อ อันนี้เรียกเป็นมัชฌิมาปฏิปทาในทางสายกลาง คำว่าเดินทางสายกลางไม่ต้องเอียงไปข้างซ้ายไม่ต้องเอียงไปข้างขวา เราต้องอยู่ตรงกลาง คำว่าอยู่ตรงกลางในที่นี้เรียกย่อนหนัก ตึงหนัก ย่อนหนักก็ไม่ดีไม่ได้ตึงหนักก็ขาดเท่านั้น ถ้าพูดอย่างนี้มันมีปัญหา ถ้าเราเอียงไปทางโทสะมันก็ไม่ดี เอียงไปทางโลภะมันก็ไม่ดีทำลายโมหะให้ได้ท่านว่าอย่างนั้นเองจะเดินทางสายกลางนะ เมื่อยังทำลายโมหะไม่ได้ ไม่มีความรู้สึกตัวก็ยังมีความหลงผิดจะเดินทางสายกลางไม่ตก เมื่อเรารู้สึกตัวตื่นตัวรู้สึกใจตื่นใจในการทำการพูด ไม่หลงตนไม่ลืมตัวเราก็อยู่ตรงกลางได้โลภะเกิดขึ้นเราก็เห็นเราก็รู้ โทสะเกิดขึ้นเราก็เห็นเราก็รู้เพราะเราเห็นแจ้งรู้จริงไม่มีสิ่งใดที่มาบดมาบังเราได้ อันนี้เรียกว่าสมาธิตั้งใจทำตั้งใจพูด เหมือนกันกับพระพุทธเจ้าก็ทำความรู้สึกตัวการทำความรู้สึกตัวนี่จึงมีค่ามีคุณมาก จะเอาเงินซื้อไม่ได้ ให้คนอื่นทำแทนก็ไม่ได้ สามีภรรยาทำแทนกันก็ไม่ได้ ลูกจะทำแทนพ่อแทนแม่ก็ไม่ได้พ่อแม่ทำแล้วจะให้ลูกก็ไม่ได้ เราเคยได้ยินบ้างไหม พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าอัคขาตาโลตถาคตา พระพุทธเจ้าเป็นเพียงพูดแนะแนวเท่านั้นเอง การประพฤติปฏิบัตินั้นเป็นหน้าที่ของเรา ดังนั้นการทำความรู้สึกตัวนี่เป็นสิ่งที่สำคัญ มันตรง กับคำพูดคำสอนของพระพุทธเจ้าทำให้เกิดปัญญาได้จริง คนจะไปไหนมาไหนเมื่อไม่มีปัญญาแล้ว มีอันตรายทั้งนั้น คนไปไหนมาไหน เมื่อมีปัญญาแล้วปลอดภัยทั้งนั้น อันนี้แหละเกี่ยวคนจะเลี้ยงพวกก็ได้พอปัญญา เมื่อมีปัญญาทำบุญก็ได้บุญ เมื่อไม่มีปัญญาแล้วทำบุญอาจจะไม่เป็นบุญก็ได้ ดังนั้นเห็นเขาทำแล้วมันดีแต่มันดีของเขามันไม่ดีของเรา พระพุทธเจ้าท่านสอน พระพุทธเจ้าท่านสอน แต่ว่าสัตว์ทั้งหลายคือเราตถาคต สัตว์ทั้งหลายเหมือนเราตถาคต สัตว์ทั้งหลายเป็นตถาคตในท่านสอน สัตว์ทั้งหลายเราผู้เป็นตถาคตไปถึงแล้วอย่างนั้น แล้วจึงนำมาสอนพวกเธอทั้งหลาย ให้พวกเธอทั้งหลายจงประพฤติปฏิบัติตามอย่างเราตถาคตนี้ ก็จะรู้จะเห็นจะเป็นจะมีอย่างเราตถาคตนี้ในท่านสอน ทำยังไงทำอย่างพระตถาคตทำอย่างพระพุทธเจ้าท่านก็สอนให้เรามีสติ สติกับ มันเป็นภาษาคำพูด สติก็แปลว่าคนระลึกได้นั่นเอง สัมปชัญญะก็แปลว่าคนรู้ตัวนั่นเอง มีอานิสงส์มากแต่เราไม่ได้พูดว่าสติให้เอาทำความรู้สึกตัวตื่นตัว ทำความรู้สึกใจตื่นใจนี่ เมื่อเรารู้สึกตัวการเคลื่อนไหวจิตใจมันนึกมันคิด ก็เห็นก็รู้ รู้เท่ารู้ทันซึ่งการปฏิบัติธรรมะพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ของการทำทางจิตใจ จิตใจนั่นเป็นของเดิมมันเป็นของเก่า เรียกเป็นจิตเดิมเป็นของเก่ามีทุกคน ฝรั่งก็มีคนไทยก็มีฝรั่งก็โกรธเป็นคนไทยก็โกรธเป็นจะมาแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ ไปให้คนเรื่องนี้เพื่อทวนกระแสของน้ำคือทวนกระแสของความคิดเห็นความคิดแต่ไม่ทำไปกับความคิดไม่ทำไปกับอารมณ์ ทำไปด้วยสติ ทำไปด้วยปัญญาทำไปด้วยญาณปัญญาอย่างนั้นอย่าทำไปตามความคิด แล้วเราจึงพูดจึงสอนกันให้มีความคิดมันคิดขึ้นมาเราเห็นเรารู้ไม่ต้องทำไปกับมัน มันเป็นอารมณ์เรียกว่าอารมณ์ อารมณ์ทุกข์อารมณ์สุข ติดอารมณ์ทุกข์ทำไปกับอารมณ์ทุกข์ ติดไปอารมณ์สุขทำไปกับอารมณ์สุข คนมันมีคิดคิด คิด คิด คิดแล้วไม่รู้จักหยุด หยุดไม่เป็น นอนไม่หลับกินไม่ได้เป็นบ้าไปก็มีนักศึกษาเข้าใจว่าคนเข้าวัด ไม่ทันสมัย แต่ความจริงพระองค์ ได้ศึกษาดีแล้ว อันนี้เนี่ย มีเงินจากพันล้านก็ซื้อไม่ได้ มีคนรู้จบปริญญาเอกอยากศึกปริญญาเอกก็ไม่ได้จบเรื่องนี้ มีคนรู้หาเงินหาทอง ยื้อแย่งชิงดีกัน มีการเอารัดเอาเปรียบกันนั้นพระพุทธเจ้าบอกว่าทุกข์ อันนั้นเนี่ยเป็นคนทุกข์ที่เป็นกันข้าม ดังนั้นพระพุทธเจ้าท่านสอนให้คน ไม่มีการอิจฉาริษยาเบียดเบียนกันเราเคยได้ยินไหมในประเทศอินเดีย มีวรรณะสี่วรรณะ ท่านพระพุทธเจ้าเนี่ย รู้มาแล้วท่านก็เป็นลูกมหากษัตริย์ ท่านไม่ให้ถือ คือวรรณะศูทรวรรณะแพทย์วรรณะพราหมณ์วรรณะมหากษัตริย์เข้ากันไม่ได้เนี่ย เมื่อเข้ากันไม่ได้เพราะเรื่องอะไรมันมีการขัดแย้งอยู่ในตัว ขัดแย้งคนอื่นนั้นไม่ ขัดแย้งในตัวของเราในตัวเรานั่นเอง มันมีการขัดแย้งในตัวเมื่อมีการขัดแย้งในตัวมันเหตุก็เกิดขึ้น เมื่อเหตุเกิดขึ้นปัญหาก็เกิดขึ้น เรียกว่าคนเซ็ง คนซึมเศร้าเศร้าหมอง และคนมัว เหลือที่จะพูด ภาษาง่ายๆอย่างที่บ้านเราเรียกเป็นทุกข์ คำว่าทุกข์ความเดียวมันกินคนอ้วน ทุกข์เพราะไม่รู้ ทุกข์เพราะไม่มีเพื่อน ทุกข์เพราะไม่มีเงิน ทุกข์เพราะเกียจค้าน ทุกข์เพราะไม่รู้เลยแหละถูกมาก ถ้าเรารู้แล้วความทุกข์นั้นไม่ เพราะเราไม่ให้มันทุกข์เกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นมาได้ที่ตรงไหน ถ้าพระเจ้าท่านสอนให้คน หมดทุกข์ คนกำลังมีทุกข์สอนให้คนหมดทุกข์ คนกำลังมีคนผิดทำให้ถูกต้อง สอนให้เขาทำถูกต้อง สอนคนโง่อยู่ให้เกิดขึ้นมีคนฉลาดขึ้นมา คนโง่เท่านั้นจึงทำผิด คนโง่เท่านั้นจึงทำไม่ถูก คนโง่เท่านั้นจึงมีทุกข์ท่านสอนอย่างนั้นแต่เมื่อพูดถึงคนโง่อย่างนี้พวกเราจะได้เสียอกเสียใจ เพราะพูดความจริงให้ฟังการเผยแพร่ธรรมะ การประกาศธรรมะเผยแพร่ของจริงประกาศของจริงตัวเองได้รับผลแล้วจึงเอาไปเผยแพร่ จึงเอาไปประกาศให้คนอื่นได้รับผลพระพุทธเจ้าท่านสอนอย่างนั้นแต่เมื่อเรายังไม่รับผลเอาไปเผยแพร่เอาไปประกาศบางทีอาจจะถูกก็ได้ผิดก็ได้ทำว่าอย่างนั้น ที่ตัวอาตมาหรือตัวผมพูดนี่เอาเถอะ ทำความรู้สึกตัวเนี่ย แกได้มีจังหวะวิธีทำการลุกการนั่งการเดินการนอน ให้มีสติมีจังหวะทำให้ถูกจังหวะของมัน ถ้าทำอย่างนี้อย่างนานไม่เกิน3 ปี อย่างกลางให้เวลา1 ปี อย่างเร็วที่สุดให้เวลา1 วันถึง90 วันอานิสงส์ไม่ต้องพูดถึง ทุกจะหมดไปไม่มากก็น้อย แล้วจะได้รับความสงบจริงๆความสงบนั้น สุขอื่นนอกจากความสงบไม่มีไม่ใช่ความสงบแบบไม่รู้สุขอื่นนอกจากความสงบไม่มี คนจะเลี้ยงทุกข์ไปเพราะปัญญามีปัญญาเราได้ความสงบแบบเห็นแจ้งแบบมีจิต หนังสือ ธรรมวิจารณ์บอกไว้ว่าผู้ที่เจริญสติปัฏฐานสี่ให้ถูกต้อง ติดต่อกันเหมือนลูกโซ่ ทำให้ติดต่อกันเหมือนลูกโซ่ อย่างนาน7 ปีอย่างการ7 เดือนอย่างเร็วที่สุดนับตั้งแต่1 วัน ถึง7 วันหรือ15 วันมีอานิสงส์2 ประการ นี่เป็นพระอรหันต์ ในปัจจุบันชาตินี้หากไม่ได้เป็นพระอรหันต์ในปัจจุบันชาตินี้เราต้องเป็นพระอนาคามีแน่นอนที่สุดทำว่าอย่างนั้น แต่ที่นี่ไม่ต้องเป็นพระอนาคามีทำลงไปเถอะ แน่นอนที่สุดทุกข์จะลดน้อยไป ทุกข์จะเกิดขึ้นไม่ได้เพราะการเห็นแจ้งรู้จริงนี่ เมื่อถึงที่สุดแล้ว ก็จะมีเครื่องสัญญาให้เรารู้ทันทีนั่นเรียกปัญญาเป็นเครื่องกำจัดกิเลสอย่างละเอียด เหมือนกับเรากระโดดข้ามคลองพ้นไปแล้วอยู่ฝั่งโน้น แล้วก็เลี้ยวลงมาข้างนี้ข้างนั้นมันเป็นอันตรายร้ายกาจมีเสือ มีผีมีอะไรที่ประทับ มีสัตว์ร้ายอยู่ที่นั่น เราเดินออกมาข้างนี้อันตรายร้ายกาจเราจะตามเราไม่ได้นั่นแหละคือนิพพาน พ้นไปจากโลกียธรรม คนใดยังไม่ถึงนิพพานยังไม่รู้นิพพานเขาเรียกว่าโลกียธรรมเป็นวิสัยของโลก เป็นวิสัยของคนไม่รู้อันว่าอย่างนั้น ดังนั้นที่ผมหรืออาตมามาให้ข้อคิดเป็นเครื่องเตือนจิตสกิจใจในวันนี้ก็ รับประกันคำพูดคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ รับประกันคำพูดคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ว่า สัตว์ทั้งหลายเราผู้เป็นตถาคตไปถึงแล้วอย่างนั้นแล้วจึงนำมาสอนพวกเธอทั้งหลายให้พวกเธอทั้งหลายจงประพฤติปฏิบัติตามอย่างเราตถาคตนี้ก็จะรู้จะเห็นจะเป็นอย่างนี้อย่างเราตถาคตนี้ดังนั้น จึงว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นตถาคต สัตว์ทั้งหลายเป็นพระพุทธเจ้าอย่างนี้ก็ได้ พระพุทธเจ้าไม่ใช่เนื้อหนังแข้งขาหน้าตามือเท้าเป็น คือจิตใจสะอาดจิตใจสว่างจิตใจสงบจิตใจบริสุทธิ์จิตใจผ่องใสจิตใจว่องไวตัดตีนลงไปถูกไม่ทัน นั่นแหละคือจิตใจพระพุทธเจ้า มีแล้ว